ครับขอบคุณครับ 73 Hotel Sierra Alpha Bravo 0745
Hotel Sierra Alpha Bravo Echo 24 Papa Charlie November ครับ
ลงท้ายด้วย November รับทราบนะครับ Echo 2 T Echo Oscar Whiskey ครับ ที่ใดครับ ครับ Echo 2 T Echo Oscar Whiskey แจ้งเปิดสถานีรับฟังข่าวสารประสานเหตุกับทางสถานี Hotel Sierra Alpha Bravo ครับหน้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศรรับสัญญาณได้ QK ระดับ 4 emitter 5 ครับ ครับขอบคุณครับ 73 เพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่เรียกมาลงท้ายด้วย November เชิญครับ
สวัสดีครับ Echo 24 Papa Charlie November ขอทดสอบสัญญาณอีกรอบหนึ่งฮะ
ครับเชิญครับ
ครับเครื่องมือถือสายอากาศชักครับบริเวณยอดเขาเทวดาอุทยานแห่งชาติพุเตยอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับรับสัญญาณ Hotel Sierra One Alpha Bravo QRK 5 S meter 60 dB ครับตอนนี้อยู่จุดที่สูงที่สุดไม่รู้ว่ารับสัญญาณจากผมเป็นเช่นไรครับ
ครับรับฟังสัญญาณได้ QK ระดับ 4 นะครับ emitter 3 ครับ สัญญาณ audio ค่อนข้างเคลียร์ครับ แต่ emitter มาน้อย
รับทราบข้อความมีเสียงลมเข้าเยอะไหมครับผม
ครับขอคีย์เปล่าทัก 2 วินาทีครับ
คีย์เปล่าครับ Hotel Sierra Alpha Bravo Echo 24 Papa Charlie November ครับ
ครับไม่มีครับสัญญาณ audio ค่อนข้างเคลียร์แต่มีโซดาประมาณสักนิดๆ5%ไม่ถึง 5%ครับ
ขอบคุณครับ Net Control ครับ Echo 20 Kilo Delta Delta ครับ Echo 24 Papa Charlie November ขอบคุณครับ QRU 73 ครับผม
ครับด้วยความขอบพระคุณครับ มีโอกาสว่างเว้นก็ขึ้นมาทดสอบกันนะครับ ช่วงเที่ยงช่วงเย็นนะครับ วันนี้ช่วงเย็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ สถานี Hotel Sierra Alpha Bravo ไม่ได้ทดสอบสัญญาณนะครับเช็คสัญญาณกับเพื่อนสมาชิกนะครับ แต่ขึ้นมาทดสอบได้นะครับ Echo 24 Papa Charlie November Hotel Sierra Alpha Bravo ครับ ขอบคุณครับ 73 เรียนเชิญเพื่อนสมาชิกท่านต่อไปครับ
ครับ Echo 24 November Lima Romeo ครับ